อืมนี่จึ๊บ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  อืม อ่ะ อืม บินไปเลย โอเค หาของยังไงดีวะ เอานี่ดีกว่าเตรียมพร้อมไว้สำหรับการ Battle Royale โอเคมาเลยมาเลย มาเลยทุกคน โอเคสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่การแข่งขันนะครับผม Battle Royale นะครับผมไปเลยนะครับผมตัวนี้ขึ้นนำก่อนแล้วนะครับผม สีแดงขึ้นมาก่อนนะครับตัวนี้ขึ้นนำได้ครับ อะจึ๊บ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 จึ๊บมาดิครับมาดิครับมาดิ <laughs> โอ้ยชอบเลย มาจึ๊บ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  น้อยเร็ว นี่แพ้แล้วจ้านี่เนี่ย เอาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับโอ้ ไม่เฮ้ยเอ้ยอย่าแย่งดิเหลือเขียวเขียวอย่าแย่งโอ้ เฮ้ยก็อย่าแย่งดิเวน โอ้โห กูยังสบายครับ ยังชิว ตัวนี้ครับสีน้ำเงินนำขึ้นไปแล้วนะผมตัวนี้ bye bye ไว้ไปแล้วจ้า ดูว่าค่อยๆก็ได้นะ คิดอะไรออกดีว่ายน้ำแม่งเลย อ้าวชิบหายแล้ววายต่อดีกว่า กูมีตีศูนย์เว้ย ไวจังวะ ตีศูนย์ไม่เห็นมีเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บเบรกไม่ทัน วายตายแล้ว โอ้กูไปได้เว้ย จึ๊บนี่แน่ในกระทาซานโอ้ไปแล้วโอเคเอารถใหม่เหมือนเดิม ระเบิด ปั้งให้บินไปแล้วจ้า ตัวนี้ครับโอ้โหสีน้ำเงินสีส้มครับลอยมาอยู่ตรงนี้ แต่ไปลองอยู่โน่นตัวนี้ มาเลยครับอะจึ๊บ อะจึ๊บมึงหยุดก่อนเลย นี่แน่ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิจึ๊บนี่แน่นี่นี่นี่ นี่แน่โอ้ยไอ้เวนกูดันไปก่อนเลยดันไม่ด่วนเลย จึ๊บนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่จึ๊บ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 จึ๊ยโอ้ยเจ็บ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 หลังโอ้ย นี่แน่ Navigator ครับผมบอกว่ามีทางแยกนะครับตัวนี้ น่าจะ สีเหลืองบอกนะผมตัวนี้ในการแข่งขันนะผม จึ๊บนี่เนี่ยเนี่ยจึ๊บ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  มาดิเวนเอาขึ้นแม่งเลยงั้นกูลงแล้วกัน นี่แน่ นี่ลอยแม่งเลย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอ้โหกูลอยไม่ทัน ไว้ไปแล้วจ้า จึ๊บจึ๊บจึ๊บกูหลบดรอปลงเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ยไปแล้ว นี่ไงกูโดนอย่ากระทาซามันชิบหาย มายังไวเลยครับ ตัวนี้ครับไปที่น้ำแข็งแล้วนะผม สนามน้ำแข็งครับตัวนี้ เอ๊ะมีอะไรวะมีเรือก็ไม่บอก จึ๊บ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 มาดิครับกูยังชิวครับ ฮะมึงมีเรือได้ไงวะเอากูก็มีเรือเหมือนกันก็บุญเลยครับ ก็บุญมาสิครับ ฮะมึงมีได้ไงวะ ก็ งั้นก็นี่แหละ โอ๊ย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 ไอ้สัตว์เต็มหน้ากูเลย นี่แน่ เอ้ย ชิบหายแล้ว โดดนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่จึ๊บ จึ๊บ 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 นี่แน่เอาจึ๊บ เจ๊ นี่แน่ โอ้ยเต็มหน้าเลยเว้ยเพื่อน ว่าไม่ใช่เพื่อนแล้วนะ ไว้กูไปแล้วจ้ะ เกือบละ มีแผนคิดไว้อยู่ ดึงแม่งเลย โอ้ยเจ็บจุงเบย อู้รอเลยจ้า โอ้ยน้ำเงินไอเวน กูขี่ม้าแม่งเลย มาพยศกูมาแล้วจ้า กูมาแล้วจ้า มาดิครับ มาดิก็กูไม่ได้ทำอะไรหรอกมาดิครับโอ้ มัดแม่งเลยกูลอยแม่งเลย เอ๊ะกูก็มีน้ำนี่หว่าน้ำพิเศษไปวิ่ง speed เต็มยศ ดื่มสองที สองทีไวสามสี่ที ฮะ ทำไมม้ากูเป็นอย่างนั้นวะ กูนึกว่ามอเตอร์ไซค์กูไปแล้วจ้า ตอนนี้ยังชอบอ่ะ ดิ่งยังแฮโร่มาดิครับโอ้ร้อนล่ะ โอ้ย นี่ของพิเศษครับไก่ลอยอยู่ตรงนี้ อ้าวไอ้ซาดไอ้ซาด นี่แน่ นี่แน่ลอยแม่งเลยนี่แน่ ตามมาพยศ ดิ่งยังดีที่สุด ไปแล้วจ้า เอาสลาแม่งเลยโอเค จับมีเต็มที่ครับ ยังกับรถมอเตอร์ไซค์ อะจืบ อะจืบอะจืบ นี่แน่โอ้โหจึ๊บนี่แน่นี่โอ้โห นี่นี่นี่ มาดิครับ อร่อยแม่งเลยอ้าวอ้าวอ้าวยังล้างงูอีกนี่แน่นี่แน่โอ้โหนี่ จอนี้ผมกำลังจะเข้าถึงเส้นชัยแล้วนะผมตรงนี้ ก็มาดิครับ มึงจะไปไหนสีหรือเขียว แล้วมึงก็ไปไหนก่อนใครซะด้วย โอ้โห กูไปก่อนแล้วกันนะครับ ดูนะครับจังหวะนี้ VAR นะครับผมเช็คดูแล้วกันนะครับ วีสีแดงครับ จับอันนี้ไปก่อนนะผมตัวนี้โอ้โห เฮ้ยทุกคน เป็นไรไหม ฮัลโหล อ้าว แล้วเสกมาพร้อมกันด้วย โอเค เฮ้ยผมมาก่อนใครเลยสิไม่ส้มไม่ เฮ้ยไม่เอานะอย่าทะเลาะกันดี ผมใช้ตัววิ่งอะ ผมมาใช้ตัวนี้เหมือนกันเอ้าก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันแหละโอ้ อ่ะนี่เนี่ยเอาจึ๊บจึ๊บอย่าแยกไปสิไอ้แซดโอ้ปวดหัวหมดแล้ว นั่นอ่ะเสมอแล้วกันอ่ะ ไอ้สัตว์มึงกลัวติดกู โอ้ยเว้ย
คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่